แล้วออกยอดข่าขเรา,าไปลงมาที่6ปีก,เ,ปปก,เ,ปปกเอาๆท่ขขต้ปิดเยอเราสแงดนข้างเข่าต้งสอบซ้ายเล่ยหน้าตรงนีนะ่แล้วเข้าออกของปีกส4 5สี่ห้าแล้วเข้าชูมือะค,ะค่ะช้าๆยืดสุดสุดลมที่เต็มปอดแล้วหายใจออกค่ะให้ค่อยๆไปลงด้นานหลังะคะถ้าเราดวงไม่ได้จ่ิงๆก็